อ่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเด้อกับยายแสงนะจ้ามื้อนี้ก็มีข่าวสารดีๆมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังซั่นเนาะพี่น้องบ่เว้าฮอดไผดอกจ้าสิหาเว้าฮอดวงคณะวงหมอลำคณะอ่าระเบียบวาทศิลป์ของเฮาพี่น้องโอ้ยสุดยอดอีหลีเด้ระเบียบวาทศิลป์เนี่ยพี่น้องอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนข่อยเชื่อว่าคงสิพากันไปชมอ่าหมอลำระเบียบวาทศิลป์เฮาอยู่เขาใหญ่แท้แน่นอนเนาะพี่น้องโอ้ยมื้อนี้ทำการแสดงเมื่อวานนี้มื้อนี้อีกเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมอย่าพลาดเด้อซุมอันใดที่อยู่อำเภอใกล้เคียงนะอันใกล้เขาใหญ่อะฟ้าวไปเบิ่งนะพี่น้องเดี๋ยวอีพลาดโอกาสเสียใจเด้ถ้าบ่ได้ไปเบิ่งพี่น้องนี่ล่ะระเบียบวาทศิลป์เฮานี่แฮ่งเป็นหมอลำที่สร้างศิลปินหมอลำแบบเป็นมหาวิทยาลัยผลิตหมอลำออกมาบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องระเบียบวาทศิลป์เนี่ยพี่น้องพ่อเอะภักดีวิทย์ของเฮานี่สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะอยากให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้ไปเบิ่งได้ไปเห็นโอ้ยเขาใหญ่ระเบิดเด้อพี่น้องเขาใหญ่ระเบิดดังกระฉ่อนอีหลีในโลกโซเชียลก็ดังในยูช่อง YouTube ก็ดังเด้อพี่น้องในเขาใหญ่นี่วงระเบียบวาทศิลป์ของเฮาเนี่ยพี่น้องนี่ล่ะเลยอยากมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปชมได้ไปฟังกระหึ่มเขาใหญ่ปีที่สองแล้วว่าซั่นหมอลำฮอตระเบียบวาทศิลป์ว่าซั่นพี่น้องทีมพระนะพระนางหมอลำตลกแดนเซอร์หลายร้อยชีวิตว่าซั่นโชว์จัดเต็มเทศกาลดนตรีที่เขาใหญ่สุดๆบิ๊กเบลเทนนะพี่น้องโอ้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเก้าถึงสิบท่านพี่น้องสิบเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานี่ล่ะถ้าผู้ใดไปอยู่ใกล้ๆบ่ไปเบิ่งบ่ไปชมนี่ถือว่าจะเสียดายมากจะเสียใจมากพี่น้องถ้าผู้ใดบ่ไปเบิ่งหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์บ่ไปเบิ่งพระเอกสุดหล่อนางเอกสุดสวยแดนเซอร์สุดหล่อสุดสวยทั้งหลายของระเบียบวาทศิลป์นางเอกวาทศิลป์ก็มีแต่ผู้สวยๆงามๆพระเอกก็มีแต่สวยๆงามๆน้องต้าวหยองนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อจ้าพี่น้องต้าวหยองของเฮานี่สุดยอดเด้อจ้าพี่น้องสุดยอดอีหลีสุดยอดมากๆพี่น้องนี่ล่ะถึงอยากให้พี่น้องได้ไปเบิ่งได้ไปชมจังเนาะวันเริ่มวันที่เก้าธันวาหกหกปีนี้ป้าปาเด่นป๋าเด่นยุทธนาหัวเรือใหญ่เปิดพื้นที่เวทีกว้างสองเท่าเสียงสีสี เสียงสีเสียงอลังการ แสงสีเสียงอลังการรองรับแฟนๆ คนดูมากถึง สี่หมื่น รายว่าซั่นพี่น้อง สายหมอสายม่วนทีมงานแนะนำให้เข้าทางประตูหางวัว จะเห็นแสงไฟแวบๆด้านซ้ายมือ เจอลานเพลินกว้างขวาง วิวโลเคชั่นดีสุดๆ เจอเวทีระเบียบวาทศิลป์งานนี้ รำวงบราสระเบียบวาทศิลป์ งานนี้ เอฟ ซี เตรียมปาร์ตี้แฮปปี้เบิร์ธเดย์ สิบเก้า ปีเต้าหยองที่บิ๊กเมาน์เทนอีกด้วย เรียกว่าม่วนซื่นไฮแซวสร้างตำนานความม่วนเชิงให้สุดเซิงกันให้สุดแขนสอดซอดแจ้งกันกับระเบียบวาทศิลป์เด้อแฟนๆ โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีเด้บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ล่ะน้องต้าวหยองของเฮาลีลาลีลาเอวพริ้วเกินต้าน เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นเขาใหญ่แมนอีหลีพี่น้อง ต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์จัดเต็มโชว์ลีลาแดนไฟลุกเอวหมุนติ้วบนเวทีระเบียบวะระเบียบวาทศิลป์งานบิ๊กเบลยุไอ้นี่เด้อพี่น้องสิบคืนนี้เก้าธันวาอย่าลืมอย่าพลาดพี่น้อง พี่น้องชาวเขาใหญ่ห้ามพลาดห้ามลืม ผู้ใดลืมเบิ่งอันพลาดโอกาสไปลืมน้องเบิ่งน้องอันระเบียบวาทศิลป์นี่บ่ได้ไปเบิ่งพระเอกต้าวหยองสุดหล่อสุดเฮิร์ตนี่โอ้โหอีพากันนั่งเสียใจอีหลีบ่แม่นยายแสงเว้าปากเป็นเว้าเรื่องจริงเว้าความเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เว้าเว้าด้วยด้วยความนั่นจริงเพราะว่ายายแสงไปชมไปเบิ่งมาแล้วซั่นเนาะพี่น้องว่ามันดีส่ำใดหยังส่ำใดพระเอกต้าวหยองหล่อส่ำใดหั้นน่ะถ้าพี่น้องเบิ่งในรูปยังบ่หล่อเท่าไปเบิ่งโตจริงโตจริงนี่หล่อสุดๆเลิศสุดๆอีหลีพี่น้องบ่ได้เว้าให้มันเวอร์นี่นะอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้ชมนำกันที่มาบอกนี่บ่แม่นหยังหั้นเถาะนี่นะบ้านอันอำเภอใกล้เรียนเคียงเพิ่นก็ตีรถไปเบิ่งเด้อพี่น้องอย่างจังหวัดอื่นเพิ่นก็ตีรถไปเบิ่งเด้อเพราะว่าตีรถไปเบิ่งไปเที่ยวไปเชิงไปเที่ยวเขาใหญ่ไปพร้อมนั่นเนาะพี่น้องไปเบิ่งน้องต้าวหยองไปพร้อมนั่นเนาะพี่น้องสุดอลังการงานสร้างน้องต้าวหยองของเฮาเนี่ยพี่น้องนี่นี่แค่อุ่นเครื่องจัดเต็มจะขนาดไหนทั้งชุดเสื้อผ้าดีไซน์สุดเท่ส่งรอยยิ้มโลกเปิดอีกต่างหากเอวหวานเห็นจะ จะจะแบบนี้แอดมินบิ๊กเมาเทนคงสิ้นสงสัย พี่น้องเห็นบ่แอดมินบิ๊กเมาเทนคงสิ้นสงสัยแยกออกแล้วล่ะ คนไหนต้าวหยองเอว ห้า ห้าจี คนไหนท็อปนรากรหลังสับสนมาตั้งแต่เห็นยืนคู่กันก่อนงาน แมนท็อปนรากรนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องน้องท็อปนรากรนี่ นี่ก็สุดยอดเด้อพี่น้องความหล่อนี่บ่แพ้กันเด้ต้าวหยองกับน้องท็อปนรากรพี่น้องคู่นี่อู้ยความหล่อนี่โยกให้นะพี่น้องโยกให้ โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่ ล้นหลามแน่นอนขาดบ่ได้ดอก ถ้าผู้ใดบ่ไปเบิ่งน้องต้าวหยองกับน้องท็อปนรากรนี่ โอ้ยเสียใจสุดๆ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็โอ้ย ถ้าได้ไปแล้วบ่มีไผออกจากหน้าเวทีเด้อจ้า อยู่หน้าเวทีกันเพียบทั้งนั้นล่ะ ขนาดข่อยไปข่อยก็กบหน้าเกาะหน้าเวทีพี่น้อง แล้วแห่งลานนี่แห่งขยายออกแบบ กว้างขวางแบบใหญ่นี่รองรับคนนี่บ่แม่นน้อยๆนี่ เป็นหมื่นขึ้นนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องเว้าถึงแล้วแห่งพระเอกท็อปนรากรก็สุดหล่อคู่กันกับอ่าน้องต้าวหยองคู่กันเพราะพี่น้องคู่กันคู่นี้แล้ว แล้วก็เสียงดีทั้งคู่อีกพี่น้อง การร้อง การรำการ เต้นการโชว์ทุกลีลาทุกบทบาทนี่ยกให้น้องน้องทั้งคู่นะพี่น้องสุดยอดนี่นะยกให้ระเบียบวาทศิลป์ไม่ว่าจะแสงสีเสียง ยกให้เลยระเบียบวาทศิลป์เวทีอลังการงานสร้างทุกอย่างพี่น้องนี่นะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องจังหวัดนครราชสีมาทุกอำเภอได้เข้าไปชมเข้าไปเบิงยายแสงนี่เอามาบอกนี่ มื้อนี่มื้ออีกมื้อนึงนะพี่น้องฟ้าวเตรียมตัวให้พร้อมไปชมไปเบิงกันให้พร้อมพร้อมเพรียงกันพี่น้องนี่นะผู้ใดไปช้าก็ได้อยู่ข้างหลังนะพี่น้อง ผู้ใดไปตะเวนได้อยู่ข้างหน้าเด้อจ้า บางผู้ใดไปช้าก็ได้อยู่ข้างหลัง ผู้ใดไปเร็วก็ได้อยู่เกาะขอบเวทีนะคะมื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังส่ำนี้ล่ะโอกาสหน้ามีข่าวใดดีๆก็สิมาเว้าสู่ฟังใหม่หากผู้ใดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า